สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม อ่ะวันนี้นะครับมาติดตามฟุตบอลประจำวันกันนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ อ่าวันที่ แปด กรกฎาคมนะครับ วันนี้ฟุตบอลอาจจะไม่ได้เยอะนะครับ เพราะเป็นช่วงที่รายการสำคัญอย่างศึก เกมอ่าทีมชาติเนี่ย เขาพักเบรกอยู่นะครับ ทางโคปาอเมริกาแล้วก็ อ่าทางยูโรด้วยนะครับ ก็วันนี้จะไปเล่นเกมในระดับสโมสรกันนะครับผม ก็จะจัดมาให้นะครับหนึ่งคู่ในนอร์เวย์และอีกคู่หนึ่งในฟินแลนด์นะครับ ไปดูที่คู่แรกก่อนนะกันนะครับ จะเป็นเกมระหว่าง Storm g o s s e t พบกับ ซานเดฟยอสนะครับในฟุตบอลนอร์เวย์นะครับ สองทีมนี้นะครับ อันดับในตารางคะแนนห่างกันชัดเจนมากๆนะครับ เจ้าถิ่น Storm g o s s e t อยู่อันดับหกนะครับ มี สิบแปด คะแนนจาก สิบสอง เกม ผลงานก็ถือว่าจับต้องได้ทีเดียวนะครับ สี่ เกมหลังสุด ไม่แพ้ใครนะครับ เป็นการชนะสองเสมอสองนะครับ ส่วนซานเดฟยอสนี่อาการหนักสุดเลยนะครับ เพราะว่า ปัจจุบัน จมอยู่อันดับบ๊วยนะครับ มี เก้า คะแนน แล้วก็ไม่ชนะใครมาติดต่อกัน เจ็ด นัด แพ้ไปถึง ห้า เกมนะครับ สิ่งที่เป็นจุดอ่อนเลยหลักๆ คือเรื่องของเกมรับที่ต้องบอกว่าเสียประตูเยอะมากนะครับ ค่าเฉลี่ยต่อเกม อยู่ที่ สอง ประตูขึ้นไปทุกเกมเลยนะครับ แล้วก็วันนี้ต้องบอกว่าการเล่นนอกบ้านเนี่ย สถิติก็ไม่ดีด้วย แล้วนี่ต้องมาเยือนทีมที่ต้องบอกว่าชื่อชั้นดีกว่า ผลงานดีกว่าอย่างสต็อกเกอร์เซผมคิดว่าโอกาสรอดอาจจะน้อยนะครับ เรื่องของสถิติที่ผ่านมาเนี่ยการพบกันก็โอเคแหละอาจจะสูสีกันนะครับ ส่วนใหญ่หนักทางเสมอเยอะนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยต้องบอกว่า ทรงบอลณปัจจุบันเนี่ยผลงานอะไรต่างๆของเจ้าถิ่นดีกว่าชัดเจนนะครับ ดังนั้นวันนี้ด้วยแฮนดิแคปที่เปิดมาด้วยกำแพงหนึ่งชั้น บางที่ก็เกือบเกือบหนึ่งชั้น ผมเชื่อว่าอย่างน้อยวันนี้เนี่ยสตอมก็เสร็จดีพอที่จะเฉือนได้นะครับ ก็ให้อยู่ต่อที่สตอมก็เสร็จละกันนะครับผม ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับ ไปดูที่เกมระหว่างอ่า อินเตอร์ตูคูกับลาตินะครับในฟุตบอลฟินแลนด์นะครับ อินเตอร์ตูคู ตอนนี้อยู่อันดับที่ แปด นะครับ สิบห้า คะแนนจาก สิบสี่ เกมนะครับ ผลงานค่อนข้างเข้าตาเลยนะ หลังจากที่มีแย่ไปช่วงหนึ่ง นะครับ ช่วงหลังเนี่ยกลับมาดูดีอีกครั้งนะครับ ในช่วง แปด เกมเนี่ยมีแพ้แค่เกมเดียว แล้วก็ชนะได้ถึง หก เกม ฟอร์มดีมากนะครับ โดยเฉพาะในช่วง ห้า เกมที่ผ่านมาเนี่ย มี เกมที่ชนะคู่แข่งด้วยสกอร์ ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง สามหนึ่ง แล้วก็ สามสอง คือเกมรุกยิงประตูได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็วันนี้ได้เฝ้าหลังด้วย ส่วนลาตินะครับ ไม่ชนะใคร ถ้านับช่วง เก้าสิบ นาทีนะครับ ไม่ชนะใครมาติดต่อกันก็ เก้า เกม นะครับ แล้วก็เสียประตูเยอะด้วยนะครับ เก้า เกมที่ผ่านมาเนี่ยมีเกมที่เสียประตูยังต่ำสองประตูขึ้นไป นะครับ อยู่ประมาณ แปด เกม ก็ต้องยอมรับว่าเกมรับไม่ดีจริงๆ แล้วก็ไม่แปลกที่ตอนนี้จะจมอยู่อันดับบ๊วยนะครับ มีอยู่ เก้า คะแนนจาก สิบสาม เกมนะครับ สถิตินอกบ้านก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่ด้วยนะครับ ก็ไม่ชนะใครมา ห้า เกมติดต่อกันตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะครับ วันนี้ต้องไปเจออินเตอร์ตูคูที่ต้องบอกว่าเรื่องของคุณภาพทีมชื่อชั้นผลงานดีกว่า จับต้องได้กว่าหมดเลย ผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยก็ไม่น่าพลาดนะครับ ดูเรื่องของแฮนดิแคปวันนี้กำแพงที่ตั้งอยู่ที่ หนึ่ง ชั้น ถ้าไปดูเรื่องของสถิติ head to head ที่ผ่านมา อินเตอร์ตูคูชนะได้ทุกเกมในช่วงหลังที่ผ่านมา เพราะว่าเกมนี้เนี่ยก็น่าจะไม่พลาดนะครับ ให้อยู่ต่อที่ อินเตอร์ตูคูดีกว่านะครับผม สรุปแล้วนะครับวันนี้ สอง คู่ที่ให้เลือกเชียร์กันก็จะมีในส่วนของอ่า สตอร์มกอสเซตและอินเตอร์ตูคูนะครับ อ่ะนี่เป็น สอง คู่ที่ คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ